สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เจอกับร้านพงศกรการเบาะอีกแล้วครับท่านช่างต้นครับผมรายงานตัว <laughs> วันนี้วันที่ห้าครับผมวันเสาร์ที่ห้านะครับวันเริ่มต้นของเดือนอ่าวันนี้มีอะไรครับผมวันนี้มีเบาะอีซูซุครับผม อีซูซุมังกรทองรุ่นเก่านะครับตัวนี้อ่าตัวนี้อายุการใช้งานหลายปีครับส่วนมากแก้มเกิมก็จะเละนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับเราบิ้วให้ได้ครับเราบิ้วให้ออกมาเหมือนเดิมๆติดรถครับตึงตึงตึง <laughs> ครับ ก็ที่ไม่ตึงอย่างเดียวครับคือ อ่าอะไรล่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าครับไร้สาระนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับเราเราจะเน้นนะครับผมให้งานออกมาแบบเดิมๆนะครับ เป็นหมอนเป็นแก้มเป็นอะไรทุกอย่างนี้เราก็จะเน้นงานนะครับ เน้นให้ตึงแล้วก็สวยงามเน้นฝีมือนะครับอันนี้ก็เจ้าของอยู่สันทรายครับผมข้ามถิ่นมานะครับอยู่อำเภอสันทรายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าครับผมอ่ายังมีอีกคันหนึ่งครับผมเดี๋ยวตามมาครับผมมีอีกคันหนึ่งครับอ่านี่ครับอีกคันหนึ่ง ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบาะของวีโก้ครับผม อันนี้จะเป็นเบาะของวีโก้นะครับ อ่าอันนี้เราก็ทำออกมาในแบบ เดิมๆนะครับ ไม่ไม่เน้นแต่งไม่เน้นสีสันนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนเราจัดให้ได้นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ นะโอเค อันนี้ลูกค้าก็อยู่ไกลหน่อยนะครับลูกค้าอยู่อำเภอเวียงแหงครับโน่นแหละครับ ติดชายแดนไทยพม่าโน่นเลยครับครับผมก็อ่าตามมาครับแล้ว
เวียงแหง
อ่าเรียบร้อยแล้วครับวีโก้อันนี้ก็พร้อมรอที่ลูกค้าจะมา ทำการติดตั้งนะครับอ่ะมีอะไรอีกที่ป้างอ่ามีไม่มี อ่าอันนี้ก็เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ครับผม อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ อ่ารับแขกนะครับก็สีมันก็จะเป็น two-tone ครับคือเจ้าของเขาต้องการแบบ two-tone นะครับคือเขา ต้องการให้มันมีสีสันนิดนึง อันนี้ก็เปลี่ยนฟองน้ำใหม่นะครับ อ่าอันนี้เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ตัวนี้เปลี่ยนฟองน้ำใหม่แล้วก็ตั้งพื้นใหม่แล้วก็หุ้มหุ้มผ้าใหม่เสร็จเรียบร้อยครับก็รอลูกค้ามารับครับผมอ่ามีอีกมีมีอะไรอีกที่ป้างอ๋อเบาะมอเตอร์ไซค์เบาะมอเตอร์ไซค์อ่านี่ครับนี่ก็ อ่าเบาะมอเตอร์ไซค์แกนฟีโน่นะครับ แกนฟีโน่อ่า หุ้มใหม่อันนี้ของอะไรเนี่ยดีมร้อยยี่สิบห้าอ่าเสร็จไปละอ้าว อ่านี่นี่แกรนฟีโน่นะครับนี่เบาะขาดอย่างนี้นะครับ อ่าเบาะขาดอย่างนี้ฝนตกตูดเปียกรีบมาหาเราเลยนะครับ อ่ารับรอง รอไม่นานครับผมใช่ไหมพี่ป้าง
ครับผมรอไม่นาน
กี่นาที รอไม่นานกี่นาที
สามสิบ นาทีนะครับอย่างรวดเร็ว
สามสิบนาทีอ้ายนานไปมั้งเนี่ย <laughs>
นะครับ อ่าบางทีมันก็ต้องซ่อมฟองน้ำนิดหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ครับบางที
เออยางตัวยางนะครับ ตัวนี้มันจะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ มีการ
ใช่ ใช่
อ่า ฟองน้ำยุบ อย่างเงี้ยครับ เราต้องใช้แบบ
อะอันนี้อันนี้ขาดนิดเดียวเติมให้เต็มได้เติมให้เต็มได้ไม่มีปัญหานั่งรอ
ครับขาด แต่ถ้า
ครับ
อ๋อ ครับ
มีอะไรฝากครับพี่ป้าง
ก็ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ทางเบอร์นะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หก อ๋อ ศูนย์ แปด สี่หกศูนย์เก้า
อ่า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 
หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด หรือว่า
ครับ
เข้ากูเกิลนะครับ อ่า เข้าเพจงานพิมพ์พงศกรการเบาะนะครับ
ได้ทุกช่องทางใช่ไหม
ได้ครับ ครับผม
ครับวันนี้ผมและ ช่างป้างขอลาไปก่อนเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ